โอเคครับผมก็วันนี้จะมาสอนติดตั้ง BlueStacks Android 11 นะครับ แล้วก็ 32 บิตนะ เป็นในตัวเลยนะครับ โอเคครับ ก็สมมุติถ้าอยู่ในดิสของผมนะครับ ถ้าเป็นลูกค้านะครับ ก็กดมาที่ BlueStacks นี่ครับ นี่นะ อันนี้จะเป็น Android 11 นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่มี BlueStacks นะครับ ดาวน์โหลด Android 11 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งปกติเลยนะครับ สำหรับใครที่มีอยู่แล้วนะครับ ให้นี่นะ เข้าตัวนี้นะครับ เรามากดเพิ่มตรงนี้นะครับ นี่นะ ทำตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ มีทั้ง 32 บิต แล้วก็ 64 บิต แล้วก็ P 64 บิต แล้วก็ Android 11 นะครับ นี่นะ แล้วก็เลือก แล้วก็กดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ อันนี้ นี่นะ อันนี้สำหรับ bypass นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ไม่งั้นจะรัน bypass ไม่ติดนะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยนะ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะครับ มันก็จะเสร็จ แล้วก็ลิงก์โหลดนะครับ ของนี่นะ พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ลิงก์โหลด BlueStacks 32 บิตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ มี Android 11 อยู่ข้างล่างนะ นี่นะ นี่ กดดาวน์โหลดได้ตรงนี้นะครับ ติดตั้งปกตินะ ส่วนตั้งค่านะครับ ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะนะ นี่นะครับ อันนี้ผมตั้งของ bypass นะ นี่ครับ ก็ดูได้นะครับ ผมจอใหญ่ดีกว่า นี่นะครับ อันนี้ก็นี่นะ ASUS นะ ก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับ ก็โอเคครับ ถึงขั้นตอนการลบนะ นี่นะครับ เราเข้าตัวนี้มานะครับ แล้วก็นี่นะแผ่น CD ดิสเนี่ยนะครับ กดด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ หรือกดข้างบนนี้ก็ได้นะ มันจะเข้ามาตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ BlueStacks เลยนะครับ มันก็จะลบให้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะลบตัวที่ไม่เอาออกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ